อันนี้เป็นการติวที่ผมเรียกว่าติวตามมีตามเกิดแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ไม่ไม่รู้จากผมมาก่อน หรือว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมต้องบอกงี้ครับ คือช่วงนี้ ผมนอนโรงพยาบาลมาเจ็ดวันแล้วครับ คือตัวไม่ตัวผมไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าลูกสาวนะครับ ลูกสาวเข้าโรงพยาบาลเป็น อาร์ เอส วี นะครับ แล้วก็ต้องโอ้พูดแล้วจะดราม่าต้องทั้งเจาะ ทุกอย่างเลยครับ เจาะน้ำเกลือ เจาะเลือด แหย่สายยางวันละสามเวลาดูดเสมหะพ่นยาวันละสามเวลาอะไรแบบเนี้ยคือคือก็สงสารเขานะเพิ่งจะขวบขวบสองเดือนสามเดือนเองอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ก็คือมันดัน เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเนาะ เดี๋ยวผมต้องไปสะเดาะเคราะห์แล้วคือ <laughs> คือช่วงโค้งสุดท้ายด้วยนะครับ ผมก็เลยไม่สามารถติวแบบอัดคลิปปกติได้นะแต่อันเนี้ยผมเอาประเด็นที่หลายคนนะถามมาแล้วก็ณวันเนี้ยคำพิพากษาตัวเต็มเพิ่งออกแล้วผมก็ได้ทำการอ่าน เต็มเต็มทั้งหมดนะครับ แล้วมันดันยังไม่ได้กลับบ้านอยู่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีห้องอัดอะไรแบบนี้ครับผมก็ใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เอาไปทางเอ่อเอาไปที่โรงพยาบาลแล้วก็อัดที่โรงพยาบาลเพราะฉะนั้นคุณภาพเสียงหรือความชัดเจนอะไรต่างๆมันก็อาจจะ เรียกว่าห่วยๆหน่อยนะครับก็ขอประทานโทษด้วยนะครับมัน เขาเรียกว่างานด่วนงานเร่งจริงๆนะครับอ่ะ หลายคนจะถามมาใน inbox อะเยอะมากตั้งแต่มีข่าวคุณเศรษฐานะครับซึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็เข้าใจว่านะถ้าเทียบกับบรรทัดฐานคดีก่อนๆนะครับจะต้องเรียกคุณคนที่มาแทนคุณเศรษฐาซึ่งไม่ใช่คุณอุ๊งอิ๊งอ่ะไม่ใช่คุณอุ๊งอิ๊งอีกคนหนึ่งนะฮะ ก็คือคุณภูมิธรรมนะครับคุณภูมิธรรม หน้าตาแกจะเหมือนอาแปะหน่อยหัวขาวๆนะครับนั่นน่ะคนนั้นน่ะเป็นรองนายกที่มาเป็นนายกตัวแทนนะ ถ้าอิงตามแนวบรรทัดฐานคำพิพากษาเก่าๆเราจะต้องเรียกเขาว่าผู้รักษาราชการแทนนายกนะครับเอางี้ดีกว่า แต่พอมาอ่านคำพิพากษาตัวเต็มแล้วปรากฏว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าคดีนี้มัน มันแปลกมันไม่เคยเกิดขึ้นในเมืองไทยอย่างนี้มาก่อนนะครับคือไม่ถ้าไม่นับความแปลกประหลาดอย่างเช่นว่า อยู่ดีๆนายกหลุดไปได้ยังไงงงๆแต่งตั้ง คนมันอย่างนี้ยังหลุดเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทุกๆครั้งทุกๆคดีมันจะมีความเป็นแบบ ครั้งแรกของโลกอะประเภทแบบทำกับข้าวแล้วหลุดอะไรอย่างเงี้ยผมไม่พูดวิจารณ์แล้วกันนะครับมันก็ เดี๋ยวจะโดนแบนเอานะแต่เอาเป็นว่ามันมีเหตุให้ศึกษาครับนะหลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเรียกว่าอะไรต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะ ถ้าข้อสอบถามซึ่งเขาไม่ถามแน่นอนกพเขาไม่เอาชื่อคนมาถามหรอกนะครับแต่ผมสมมุติว่าถ้าไม่รู้ว่าคนออกข้อสอบเกิดอะไรขึ้นมานะครับอยากออกข้อสอบแบบ แบบถามชื่อคนนะนายกคนปัจจุบันณวันที่สอบก็คือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะฮะเรียกว่าอะไรนะฮะ รักษาราชการแทนไหมข้อนี้ตัดทิ้งนะครับไม่ใช่เดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไร รักษาการไหมคือจะบอกว่าคำนี้มันเป็นคำที่ไม่ได้อยู่ในพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินหรือพรบที่สอบกพมันเป็นคำที่ในทางราชการเราใช้เพื่อ play safe คือบางทีเราไม่รู้ว่าไอ้คนนี้เราจะเรียกว่ารักษาราชการแทนปฏิบัติราชการแทนปฏิบัติหน้าที่แทนเราก็เรียกรวมๆว่ารักษาการแทนจบ ซึ่งถ้าเราจะอ่านเพื่อไปสอบเนี่ยไอ้คำนี้ขีดไปทิ้งขีดทิ้งได้เลยคือมันไม่ใช่ภาษาในกฎหมายมันเป็นภาษา wording ทางหนังสือราชการนะครับซึ่งมันอ้างอิงอะไรตามกฎหมายพรบที่เราใช้สอบไม่ได้ ปฏิบัติราชการแทนอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันคือการมอบอำนาจนะซึ่งเคสนี้มันเป็นเคสฉุกเฉินอยู่ดีๆนายกหลุดมันไม่ได้เป็นการมอบอำนาจล่วงหน้านะครับเศรษฐายังไม่ทันรู้ตัวเลยนะฮะ ปฏิบัติหน้าที่แทนอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไรถึง ถึงเรียกคุณอุ๊งอิ๊งแบบนี้ไม่ได้ นะฮะลูกสาวอดีตนายกอันนี้ผมเขียนกวนมาเฉยๆนะครับอันนี้ก็ไม่ไม่มีผลอะไรทางกฎหมายนะแต่จะมีผลให้ผมโดนกองเชียร์นายกคนใหม่ด่าหรือเปล่านะครับ เราจะต้องเรียกอุ๊งอิ๊งว่ามีกินมีใช้มีเขียดมีสังกะสีมีจุลินทรีย์และแลคโตบาซิลัสอันนี้ก็ล่อตีนเหลือเกินนะครับไม่ไม่ไม่ใช่อะไรนะตัดทิ้งปรากฏว่าถ้าจะเรียกคุณอุ๊งอิ๊งนะครับเราไม่ต้องเรียกอะไรแทนแบบนี้เลยนะเราก็เรียกอุ๊งอิ๊งว่าคือนายกคนปัจจุบันจบจะไม่ใช่รักษาราชการแทนปฏิบัติราชการแทนปฏิบัติหน้าที่แทนหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ มาดูกันว่าเพราะอะไรนะครับ ถ้ามันขัดข้องตรงไหนผมประทานโทษด้วยนะอย่างเช่นเสียงไม่ชัดภาพกระตุกนะครับอันนี้งานเร่งจริงๆเนาะก็ จิตใจไม่ปกติด้วยนะครับก็คือเนี่ยก็สงสารลูกสาวอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ก็ปลอดภัยแล้วแหละนะ หลักการคือประเทศไทยอะครับจะต้องถ้าเป็นสมัยอโยธยาถ้าดูหนังก็จะบอกแผ่นดินไร้ซึ่งพ่ออยู่หัวไม่ได้กองทัพขาดซึ่งแม่ทัพไม่ได้ประเทศไทยนะปัจจุบันก็คือขาดนายกไม่ได้เลยนะทีนี้ถ้าเป็นกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะครับไม่ได้ ตั้งตัวมาก่อน นะแล้วปรากฏว่านายกหลุดจากเก้าอี้ไปเราจะแบ่งแยกเป็นสองกรณีคือกรณีปกติ กับกรณีสุญญากาศทางการเมืองเรามาดูกรณีสุญญากาศทางการเมืองก่อนนะครับคำว่ากรณีสุญญากาศทางการเมืองเนี่ยคือครม.ไม่มีคือไม่มีฝ่ายบริหารเลยประเทศ ไม่มีฝ่ายบริหารเลยนะครม.มันหายไปเลยนะครับซึ่งโดยปกติถ้าครม.จะหายไปทั้งชุดมันจะเกิดในกรณีที่ยุบสภาหรือไม่ก็หมดวาระนะครับ หรืออีกเหตุหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะบอกหลังจากที่ผมอ่านคำพิพากษาตัวเต็มซึ่งเพิ่งเพิ่งออกวันนี้นะฮะ เพิ่งออกมาให้คนอ่านได้อะวันนี้นะฮะที่เหลือมันอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ภายในกันเอง นะทีนี้ถ้าเป็นกรณีปกติก็คือเป็นกรณีนี้คือคืออะไรคือตัวครม.ยังอยู่ครับนายกหลุดไปคนเดียวผมก็ลองเปรียบเทียบคำพิพากษาที่ผ่านๆมามันจะมีเคสที่ขาดนายกหรือพูดง่ายๆว่านายกหลุดจากเก้าอี้อ่ะ นะแต่ครม.ยังอยู่นะครับถ้าไปดูตัวอย่างตอนที่ใกล้เคียงปัจจุบันที่สุดก็คือคุณประยุทธ์นะครับที่ศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อันนั้นน่ะนายกหลุดไปจากเก้าอี้แต่ว่าครม.ยังคงอยู่นะครับตัวครม.ยังอยู่นะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีของคุณสมัครนะคุณสมัครเนี่ย ตอนนั้นเป็นเรื่องแปลกมากน่าจะเป็นผลงานชิ้นแรกของศาลรัฐธรรมนูญไทยด้วยนะครับ แล้วทั่วโลกเขาก็งงๆมากว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยประเทศไทยอะไรเกิดขึ้นนะฮะ คุณสมัครเนี่ยถ้าไปอ่านตัวคำพิพากษาตัวเต็มซึ่งหายากมากแล้วยาวมากนะครับผมไปอ่านมาเนี่ย ให้คุณสมัครหลุด แต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็จะมีการขยายผลในคำพิพากษาอีกเหมือนกับเป็นอีกช็อตหนึ่งเป็นอีกท่อนหนึ่งอ่ะแล้วบอกว่าครม.นะฮะยังคงอยู่ในทางการปฏิบัติหน้าที่ต่อก็คือครม.ไม่หลุด นะครับแต่ของประยุทธ์เนี่ยเหมือนกับไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับมันก็เลยมันจึงเป็นความไม่ชัดเจนนะทีนี้ ทั้งสองกรณีนี้ตัวอย่างก็คือนะครับเมื่อนายกหลุดไปในระหว่างที่ครม.ยังอยู่อ่ะพูดง่ายๆในเหตุปกตินายกหลุดในในเหตุปกติก็คือครม.ยังอยู่นะฮะครม.เนี่ยนะครับที่ยังอยู่เนี่ยก็จะทำการเลือกรองนายกขึ้นมาคนหนึ่งนะโหวตกันว่าจะเอาใครมาเป็นผู้รักษาราชการแทนอ่าจำคำตรงนี้ก่อนนะครับ อีตัวเขียวๆข้างล่างผมจะยังไม่พูดถึงนะครับ นะมาดูตรงนี้ก่อนถ้าเป็นกรณีสุญญากาศทางการเมืองบ้างนะครับคือประเทศไทยเนี่ยเคสของคุณเศรษฐามันไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะครับมันเลยมันเลยมีความสับสน คือผมจะบอกอย่างนี้ว่าคุณรู้จักอาจารย์วิษณุไหมฮะวิษณุเครืองามที่เรียกว่าเป็นมือหนึ่งกฎหมายสายไอไอกฎหมายอย่างเงี้ยนะเป็นเนติบริกรอะไรแบบเนี้ยอย่างตอนยุคคุณประยุทธ์อะครับที่ประยุทธ์ประยุทธ์โดนอะนะแล้ว ตาป้อมนะครับตาป้อมที่ตอนนี้กำลังอกหักเรื่อง ลูกน้องลูกน้องเสียแป้งกำลังจะถอนตัวจะทิ้งไปเนี่ยนะ มีคนไปถามว่าคุณป้อมเนี่ยเข้ามาเป็นนายกแทนคุณประยุทธ์จะเรียกว่าปฏิบัติหน้าที่แทน ตัวนี้นะ หรือจะเรียกว่ารักษาราชการแทนดีนะครับกลายเป็นว่าตอนแรกนะฮะตอนแรกคุณคุณวิษณุเครืองามนักกฎหมายอันดับหนึ่งของประเทศโลกนี้ไม่มีใครเก่งเท่ามึงอีกแล้วนะครับ ตอนแรกคุณอาจารย์วิษณุบอกว่าเป็นปฏิบัติหน้าที่แทนนะซึ่งตอนนั้นผมเถียงขาดใจเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นประมาณสองสัปดาห์ ให้สัมภาษณ์ใหม่บอกว่าไปไปดูข้อกฎหมายแล้วเป็นรักษาราชการแทนเนี่ยขนาดเซียนกฎหมายมือหนึ่งของประเทศไม่มีใครเก่งแล้วเท่าคุณและแม่ของคุณเนี่ย ยังยังงงๆกับไอเหตุการณ์ในประเทศไทยเลยนับภาษาอะไรกับพวกเราที่จะเตรียมสอบกพนะทีนี้อ่ะมาดูไอ้เรื่องของการสุญญากาศทางการเมืองบ้างนะครับ คือคอรมอหลุดไปทั้งคณะนะก็จะขาดนายกคือมันหลุดไปทั้งแก๊งเลยนะครับหลุดไปทั้งแก๊งเลยคือเขาก็จะบอกว่าให้ไอ้เจ้าคอรมอชุดเดิมยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปแต่ว่าไม่ได้มีอำนาจไม่ได้มีอำนาจเต็มนะก็คือทำงานแค่งานรูทีนระหว่างรอนายกคนใหม่คอรมอชุดใหม่เข้ามานะครับแล้ว ไอ้คอรมอที่อยู่ไป ขัดตาทับไปอ่ะนะครับเข้ามาอยู่ในตำแหน่งชั่วคราวเนี่ยก็ให้เลือกนะครับรองนายก คนใดคนหนึ่ง มาเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทน ถ้าผมเขียนเป็นแบบเนี้ยนะครับเป็นเป็นถ้าดูวงใหญ่เนี่ยนะจะเห็นว่าแทบไม่ต่างกันเลยใช่ไหมกระบวนการนะครับคอรมอก็เลือกนายก เลือกรองนายกมาสักคน กระบวนการแทบจะไม่ต่างกันเลยครับผลลัพธ์ตัวบุคคลที่มาทำหน้าที่เป็นนายกนั่งเก้าอี้แทนก็ไม่ต่างกันก็เป็นคนคนเดียวกัน นะก็คือเป็นตาป้อมเหมือนกันเป็นตาภูมิธรรมเหมือนกันเป็นคนคนเดียวกัน กระบวนการก็ไม่ต่างกันคือคอรมอเลือกมาเหมือนกัน นะครับมันต่างกันแค่อะไรมันต่างกันแค่ชื่อเรียก นะมันต่างกันแค่ชื่อเรียกกับไอ้ดีเทลทางการใช้อำนาจนิดๆหน่อยๆซึ่งซึ่งตัวกพคงไม่ได้ถามละเอียดขนาดนั้นนะครับมันเป็นอำนาจในเชิงการเมือง นะ และในทางปฏิบัติแม่งยิ่งไม่ต่างกันอีกคือประเทศไทยเนี่ยชอบทำให้กฎหมายมั่วซั่วนะครับในทางปฏิบัติเนี่ยตัวคอรมอแทบจะทุกชุดแหละเวลาเข้ามาเขาจะมีการตกลงกันไว้ล่วงหน้านะครับว่าจะถ้าเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุ ใดๆขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นสุญญากาศทางการเมืองหรือเหตุการณ์ปกติหรือมีม็อบ เขาจะเขียนเอาไว้กว้างๆนะครับโดยการจัดเลเวลของรองนายกเลยก็จะมีรองหนึ่งรองสองรองสามอย่างเงี้ยเขาจะจัดเลเวลไว้เลยเพราะฉะนั้นอ่ะย้อนย้อนอดีตไปตอนประยุทธ์โดน นะครับ ตอนประยุทธ์โดนเนี่ยนะตอนประยุทธ์โดนเนี่ย นะครับ ผลตามกฎหมายก็คือจริงๆแล้วคอรมอต้องเรียกประชุมกันแล้วก็บอกว่าจะเลือกพี่ป้อมนะมาเป็นรองนายกที่มาทำหน้าที่รักษาราชการแทนแต่ในเมื่อไปทำหนังสือแบบนี้ไว้แล้วเนี่ยนะครับหนังสือเสมือนกับว่าคอรมอตกลงกันล่วงหน้าไว้แล้วว่าให้พี่ป้อมเป็นเบอร์หนึ่งถ้าเกิดเหตุอะไรกับน้องตู่ขึ้นมา ก็กลายเป็นว่านะตอนประยุทธ์อ่ะพอตอนประยุทธ์ตุยนะครับ พี่ป้อมก็ขึ้นมาเสียบแทนเลยนี่เป็นสาเหตุที่อาจารย์วิษณุตอบงงๆว่าตกลงแล้วกูแม่งกูจะตอบอะไรวะจะเป็นรักษาราชการแทนหรือปฏิบัติหน้าที่แทนเพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก นะเพราะคนไทยมีความสามารถในการไปทำอะไรก็ตามให้มันบิดบิดกฎหมายไปเรื่อยอะครับจนงง จนงงซะเอง นะฮะนี่คือตัวอย่างนะทีนี้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้ากรณีที่เกิดสุญญากาศทางการเมืองคอรมอหลุดไปทั้งคณะ นะครับ ครม.ตามหลักนะก็จะต้องเลือกนายกเอ่อเลือกรองนายกคนใดคนหนึ่งขึ้นมาเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนแต่ในทางปฏิบัติเขาก็มีอีหนังสือนี่ไว้อยู่แล้วนะครับว่าใครคือนายกอันดับรองนายกอันดับหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นมันก็จะได้คนมาเป็นนายกที่มาทำการปฏิบัติหน้าที่แทนเลยโดยอัตโนมัติเช่นกันนะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากระบวนการพิจารณาระหว่างจะหาใครมาเป็นผู้รักษาราชการแทนนายกกับปฏิบัติหน้าที่แทนนายกอ่ะมันแทบจะแยกกันไม่ออกเลยในทางปฏิบัติด้วยความที่เราใช้กฎหมายกันแบบไทยๆนะครับทีนี้ ลองมาดูเคสจะพิจารณาอย่างไรว่ามันเป็นสุญญากาศทางการเมืองหรือไม่ก่อนคือจะบอกว่าโดยปกติถ้าผมเทียบจากคดีคุณสมัครนะเพราะว่าเป็นคดีที่เอามาเทียบได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับศาล จะมีคำสั่งออกมาก่อนว่าให้ตัวนายกเนี่ยหลุด แล้วหลังจากนั้นจะมีการขยายผลนะครับคือถ้าตามทฤษฎีมันไม่ได้มีบอกไว้ว่ามันต้องในวันเดียวกันอาจจะเป็นอีกวันก็ได้นะในตำรากฎหมายอาจจะเป็นอีกวันอีกคดีหนึ่งอีกเดือนก็ยังได้นะครับหรือจะเป็นวันเดียวกันนะแต่เป็นอีกเขาเรียกว่าอีก timing หนึ่งอีกช่วงเวลาหนึ่งเขาก็เวลาอ่านคำพิพากษาเขาจะอ่านให้นายกหลุดก่อน แล้วก็จะมีอีกวรรคหนึ่งหรืออาจจะเป็นอีกคดีหนึ่งนะหรืออาจจะเป็นอีกวันหนึ่งแล้วแต่นะครับมาบอกว่าก็เหมือนกับการขยายผลให้เมื่อนายกหลุดก็จะให้ตัวครม.หลุดด้วย นะฮะแต่กรณีของคุณสมัครเนี่ยเขาไม่ขยายผล เขาบอกให้คุณสมัครหลุดคนเดียวนะครับเราไม่ขยายผลไปถึงครม.นะ ทีนี้ถ้าตามหลักทฤษฎีผมสมมุติเป็นนาย A ก่อนยังยังไม่เอามาแมทกับเรื่องคุณเศรษฐานะผมสมมุติกรณีนาย A ก่อนนะครับนาย A นะ นาย A เนี่ยนะเป็นนายกนะครับ แล้วศาลพิพากษาให้หลุดจากตำแหน่ง อ่า เมื่อศาลพิพากษาวินาทีที่ศาลพิพากษาให้นาย A หลุดจากตำแหน่งปั๊บเนี่ยณตอนนั้นมันเป็นกรณีที่ครม.ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะถือว่าไอ้นาย A ขาดจากนายกนะพอขาดจากนายกปั๊บครม.ก็จะต้องเลือกรอง มาเป็นผู้รักษาราชการแทน ซึ่งมันมีหนังสือทำกันไว้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเกิดผลโดยอัตโนมัติเลยว่าสมมุตินาย B นะฮะนาย B เนี่ยเป็นรองที่ในหนังสือฉบับนี้เขียนไว้ว่าเป็นอันดับหนึ่งนาย B ที่เป็นอันดับหนึ่งก็จะมาสวบแทนเป็นรักษาราชการแทนนายก ทีนี้คำพิพากษาเวลาอ่านมันไม่ได้อ่านจบแค่นี้มันจะอ่านต่อครับอาจจะเป็นอีกคดีหนึ่งคดีเดียวกันแต่เป็นอีกประเด็นหนึ่งหรืออีกวันหนึ่งอีกเดือนหนึ่งแล้วแต่แต่มันจะการทำการอ่านต่อว่าที่ผมเรียกว่าขยายผล เมื่อนาย B หลุดแล้วเนี่ยให้มีผลถึงตัวครม.ด้วยให้ครม.หลุดไปนะครับนี่ผมผมใช้เมาส์วาดมันก็อาจจะเขียนออกมาแบบ งงๆนิดนึงนะให้ครม.มีผลหลุดไปด้วยอย่างเงี้ย นะพอครม.หลุดปั๊บอ้าวมันกลายเป็นสุญญากาศทางการเมืองซึ่งถ้าตามทฤษฎีพอสุญญากาศทางการเมืองหลุดปั๊บนะครับก็จะถือว่าขาดนายกอ่ะพอขาดนายกนะ ในช่วงสุญญากาศทางการเมืองครม.ก็ต้องเลือกคนมาเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนซึ่งมันก็จะวกกลับไปว่าในหนังสือก็จะมีการตั้งไว้แล้วว่าครม.เนี่ยนะฮะถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินใดๆก็ตามนะครับก็จะต้องให้นาย บี หนึ่ง นะเป็นคนที่มีอาวุโสสูงสุดนาย บี ก็จะมาเป็น นายกที่ทำหน้าที่อ่ามาเป็นรองนายกที่ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกซึ่งไอ้เมื่อตะกี้ที่คำพิพากษามันอ่านมาแล้วเนี่ย ก็มีผลทำให้นาย บี เป็นผู้รักษาราชการแทนนายกมาแล้วเพียงแต่ว่าพออ่านคำพิพากษาต่อไปอีกคดีนึงขยายผลไปอีก นะครับครม.ล่วงก็ส่งผลให้ไอ้นายบีคนเดิม นะ กลายมาเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนจะเห็นว่านี่มันคือปัญหากฎหมายที่ มันทับซ้อนกันอยู่ ซึ่งนี่นี่คือเหตุผลที่ผมดูนะฮะว่า เวลาเขาแต่งตั้งคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะเขาจะมีการเกริ่นถึงคุณภูมิธรรมไหมว่า ปัจจุบันเรียกเขาว่ารักษาราชการแทนหรือปฏิบัติหน้าที่แทนปรากฏเขาข้ามไปเลยครับ เขาไม่เอ่ยถึงเลยเขาจะใช้คำเรียกรวมๆว่ารักษาการแทนซึ่งมันเป็นคำกว้างๆไม่ไม่มีไม่มีผลในทางกฎหมายที่เราใช้สอบนะคือแสดงว่าผมอันนี้ผมพูดเล่นๆนะ ผมคิดว่า ตัวนักกฎหมายของภาครัฐแม่งก็งงเหมือนกันครับเพราะว่าบางกฎหมายบางอย่างมันเขียนโดยไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นแบบประเทศไทยเนี่ยนะ มันกลายเป็นว่ามันมันจะเรียกว่าลองรักษาการแทนก็ได้ปฏิบัติหน้าที่แทนก็ไม่ใช่แต่ก็ไม่เชิงอย่างเงี้ยนะครับมันคล้ายๆกันไปหมดนะอ่ะอย่างคดีของคุณเศรษฐาเนี่ยจุดเด่นคืออะไรคือปกตินะอ่ะถ้าเทียบกับคดีคุณสมัครนะครับ นะคดีคุณสมัครเนี่ยศาลจะบอกก่อนว่าให้นายกหลุด แล้วก็จะบอกว่าไม่ขยายผลไปสู่ไม่ขยายผลไปสู่ครม.แต่คดีของคุณเศรษฐาเนี่ยมันเป็นกรณีที่บอกว่าตอนแรกนะอ่านคำพิพากษาให้นายกหลุด เสมือนกับว่าจะเป็นเคสเนี้ยฮะเคสปกติเนี่ย แต่คำพิพากษาต่อมีต่อเลยต่อไปในท่อนต่อมาประเด็นต่อมาบอกว่างั้นเคสเนี้ยให้ครม.หลุดด้วยเหมือนหลุดไปแบบงงๆหลุดหมดเลยมันก็จะกลายเป็นว่า รองนายกอันดับหนึ่งคือคุณภูมิธรรมใช่ไหมถ้าตอนที่อ่านมาให้คุณเศรษฐาหลุดเนี่ยนะครับ นะเป็นเคสปกติฟืบคุณเศรษฐาก็จะหลุดตามช่องนี้นะฮะแล้วก็ตัวคุณภูมิธรรมก็จะมาเป็นผู้รักษาราชการแทนในอีกวินาทีไม่กี่อึดใจวินาทีต่อไปเขาอ่านให้ครม.หลุดไปด้วยพอครม.หลุดไปด้วย นะครับมันก็จะเข้าสู่เวิร์กนี้ขาดนายกในช่วงสุญญากาศทางการเมืองนะฮะแล้วก็มีผลให้ครม.เลือกคนมาปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับซึ่งมันมีหนังสือตกลงกันไว้อยู่แล้วว่า รองเบอร์หนึ่งคือภูมิธรรมก็จะกลายเป็นว่าภูมิธรรมก็จะ มาเป็น รองนายกที่ปฏิบัติหน้าที่แทนซ้ำไปอีกอย่างเงี้ย นะ มันก็เลยไม่มีใครตอบได้นะวันนี้แบบฟันธงเป็นเอกสารหลักฐานออกมานะเหมือนถ้าตอนประยุทธ์เนี่ยรอไปประมาณสองสัปดาห์คุณวิษณุถึงออกมาบอกการันตีแต่รอบนี้เงียบเลยนะจนแต่งตั้งตัวนายกได้แล้วอะครับนะจนจนได้อุ๊งอิ๊งแล้วอย่างเงี้ยก็ยังไม่มีการเอ่ยถึงเลยว่าตัวเอ่อของของคุณภูมิธรรมตกลงจะเรียกว่าไอ้ช่วงที่เขาอยู่แทนเนี่ยเราจะเรียกว่า รักษาราชการแทนนะครับหรือว่าปฏิบัติหน้าที่แทนนะมันมันเละเดี๋ยวผมลบก่อน นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผมอ่านตัวคำพิพากษานะฮะผลของมันเนี่ยมันแปลกนิดนึงคือ ตัดสิทธิ์นายกนะเขาเรียกว่าอะไรให้นายกหลุด แล้ว ในอีกไม่กี่วรรคบรรทัดต่อมาเขาก็ขยายผลไปสู่คอรอมอเลยคือมันเป็นเหตุที่เรียกว่า ใกล้ชิดกันมากติดพันกันมากนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีความคล้ายคลึงกับเส้นนี้มากกว่านะก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยนะครับจะมีความระไม้คล้ายคลึง สิ่งที่เรียกว่าปฏิบัติหน้าที่แทนนายก มากกว่ารักษาราชการแทนนะครับตอนแรกผมก็ไปเทียบเคียงกับกรณีคุณสมัครถ้าเป็นกรณีคุณสมัครอ่ะจะเรียกว่า รักษาราชการแทนหมายถึงรองนายกอ่ะมารักษาราชการแทนหรือคุณประยุทธ์อย่างเงี้ยนะครับจะเป็นกรณีรักษาราชการแทนแต่ว่าถ้าเป็นดูจากคำพิพากษาเต็มและมันเหมือนกับว่าครั้งนี้มันแปลกนิดนึงตรงที่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วก็รวบหัวรวบหางตุ้มเดียวจบเลยไม่ได้เป็นระเบิดทีละลูกสองลูกอย่างเงี้ยคือมันเอาระเบิดทุกลูกมัดรวมกันแล้วก็ตุ้มเดียวจบเลยนะจะมีความระไม้คล้ายคลึงการปฏิบัติหน้าที่แทน นะครับมากกว่า อาตีสักแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ มันมันมันก้ำกึ่งก้ำกึ่งอ่ะ ไอ้ความก้ำกึ่งมันทำให้นักกฎหมายฝ่ายฝ่ายภาครัฐนะครับที่เราคุ้นเคยชื่อเสียงอะไรไม่ไม่พูดถึงตรงนี้เลยนะเขาก็ปล่อยผ่านเลยนะครับเพราะเอาเข้าจริงมันแทบไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายนะอาจจะต่างในเชิงการเมืองนิดหน่อย นะครับในระหว่างนั้นนะแต่ณวันนี้เราก็ได้นายกใหม่แหละก็คืออุ๊งอิ๊งนะเพราะฉะนั้นย้อนกลับไปนะครับ ย้อนยังไงวะแป๊บหนึ่ง ย้อนกลับไปที่ผมบอกว่าแล้วทำไมเราเรียกอุ๊งอิ๊งว่ารักษาราชการแทนไม่ได้รักษาการไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แทนไม่ได้นะครับอ่ะเรามาดูกันใหม่ นะหลังจากเราน่าจะเข้าใจแล้วนะครับ นะเออไอ อย่างแรกที่ตัดทิ้งคือไอ้นี่ก่อนนะอันนี้ผมแซวแกเล่นนะครับเนี่ยนี่ผมแซวแกเล่นนะ ลูกสาวอดีตนายกนี่ก็ตัดทิ้งไปนะครับนี่ผมแซวแกเล่นนะครับรักษาการแทนก็ตัดทิ้งเพราะว่าถ้าเราจะสอบเราต้องเอาคำที่มีในกฎหมายไอ้คำนี้มันเป็นคำโดยประเพณีราชการนะเราเราไม่เอามาใช้อยู่แล้วนะปฏิบัติราชการแทนก็ตัดทิ้งอันนี้มันใช้ในกรณีมอบอำนาจนะครับมอบหมายให้ไปทำงานแทนไม่ใช่กรณีฉุกเฉินนะเหลือสองอันนี้นะครับคือรักษาราชการแทนนายกกับปฏิบัติหน้าที่แทนนายกก็ตัดทิ้งเหมือนกัน เพราะอะไรครับ เราจะเรียกคนมาทำหน้าที่แทนเนี่ยเราต้องเรียกคนนี้เดี๋ยวผมจะพยายามใช้ ใช้เอ่อ ใช้เมาส์เขียนชื่อแกนะครับพี่อ้วนน่ะนะภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรองนายกนะภูมิธรรม <laughs> เขียนไม่ค่อยสวยนะอ่าภูมิธรรมไม่เขียนนามสกุลนะ คุณเนี้ยคนเนี้ยภูมิธรรมเนี่ยรองนายกเนี่ยรองนายกเนี่ยนะเราถึงจะเรียกเขาว่าเป็นรักษาราชการแทนหรือปฏิบัติหน้าที่แทนได้นะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าอุ๊งอิ๊งเป็นอะไรก็เป็นนายกคนใหม่จบ ไม่ใช่นายกแทนนายกที่จะมีสิทธิ์เรียกว่ารักษาราชการแทนหรือปฏิบัติหน้าที่แทนก็คือคุณรองนายกที่ชื่อภูมิธรรมเวชยชัยนะซึ่งถ้าถามเป็นเป็นเคสเนี้ยถามว่า อ่านจากคำพิพากษาตัวเต็มแล้วอะครับมันน่าจะใกล้เคียงกับคำว่าอะไรแทนมากกว่ากัน นะระหว่างรักษาราชการแทนนะครับเดี๋ยวลบนี้นิดนึง ดูทุลักทุเลเนาะผมนี่ก็ ติวไปติวมาพยาบาลเดินเข้ามาฉีดยาน้อง <laughs> โอ้ย ขอประทานโทษทีเนาะ ดันก็ใกล้เข้าโรงพยาบาลใกล้สอบอีกนะเดี๋ยวปีหน้าผมจะคุยกับลูกว่าอย่าป่วยช่วงก่อนสอบนะครับ พยายามไปป่วยหลังสอบ <laughs> หรือไม่ต้องป่วยเลยดีที่สุด นะ ถ้าถามว่ามันใกล้เคียงกับอะไรมากที่สุดเนี่ยผมผมค่อนข้างเอ็นเอียงมาทางนี้แหละนะครับหลังจากที่อ่านคำพิพากษาตัวเต็มนะเพราะว่ามันค่อนข้างเป็นเรื่องแปลกมากของเมืองไทยที่มันเป็นมันเป็นเคสแรกอะที่คุณเศรษฐา ตอนตอนคดีคุณสมัครผมก็นึกว่าน่าจะเป็นเคสแรกและไม่น่าจะมีอะไรแปลกกว่านี้แล้วปรากฏว่ามีแปลกกว่านี้อีกกรณีของคุณเศรษฐานะครับเมื่ออ่านจากคำพิพากษาตัวตัวฉบับเต็มเนี่ยผมเห็นว่านะครับกรณีของคุณภูมิธรรมนะควรจะ เรียกว่านะครับเรียกว่าปฏิบัติหน้าที่แทนนายกซะมากกว่ามากกว่ารักษาราชการแทนนายกนะครับ ก็ย้ำว่าเป็นเป็นเอ่อความเห็นของผมคนเดียวแล้วกันนะยังไม่เคยมี ยังไม่เคยมี การ reference อ้างอิงแบบเป็นทางการออกมาเหมือนตอนยุคยุคประยุทธ์ นะฮะที่ตอนนั้นมันมี อาจารย์วิษณุออกมาบอกนะฮะอันนี้เหมือนกับเขาก็งงๆเหมือนกันเหมือนกับเขาก็ตอบไม่ได้ถ้าเราไปถามเขาอะเขาเขาก็มึนๆเหมือนกัน นะฮะแล้วก็ไม่รู้จะตอบไปทำไมด้วยเพราะตอนนี้ก็ได้นายกใหม่แล้วนะครับทีนี้หลายคนกังวลว่าแล้วถ้าข้อสอบกพออกมา จะ ทำยังไงนะครับคือผมว่าไม่ออก ข้อสอบกพเคยออกเรื่องปฏิบัติหน้าที่แทนแต่เป็นการลอกคำในมาตรามาเลยครับแล้วก็ถามว่าไอ้กรณีนี้เรียกว่าอะไรซึ่งมันไม่มีปัญหาในการตีความนะคือถ้าเขาจะออกมาเป็นเหมือนกับตุ๊กตาคือสมมุติเรื่องราวให้เราแต่งเนี่ย เขาต้องบอกนะครับว่าไอ้คนที่ถาม จุดๆๆชื่ออะไรแพทองธาร นะหรือภูมิธรรมเวชยชัยกูจะได้ตอบถูกว่าว่ามึงจะให้กูตอบอะไร นะ คือถ้าเขาถามบอกว่ากรณีนายกที่มาแทนแล้วไม่ได้บอกชื่อว่านายกคนนั้นเขาหมายถึงรองนายกที่ชื่อภูมิธรรมที่มานั่งเป็นนายกแทนหรือหมายถึงนายกคนใหม่ที่ชื่อว่าแพทองธาร มันมันแต่งข้อสอบให้มีความชัดเจนยากแล้วสไตล์ของกพอ่ะนายของเขาก็คือนายกมันสังกัดสำนักนายกใช่ไหมล่ะ เขาเขาไม่ค่อยกล้าเอาเรื่องอย่างนี้มาแต่งเป็นเป็นชื่อเอาชื่อจริงอะไรมาแต่งหรอกนะครับเพราะฉะนั้นผมเห็นว่าไม่ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นไม่น่าจะออกเป็นข้อสอบแบบ แบบให้เราวินิจฉัยนะ เพราะว่ามันแต่งข้อสอบคุณคุณลองแต่งดูก็ได้ลองแต่งข้อสอบให้ชัดเจนโดยไม่ต้อง ระบุชื่อคนเดี๋ยวมันโอ้โหมันแต่งยากครับนะถ้าจะแต่งข้อสอบแบบนี้ให้วินิจฉัยว่านายจุดๆๆเรียกว่าอะไรมึงก็ต้องบอกชื่อมาว่าจะให้กูตอบว่า อุ๊งอิ๊งเนี่ยนะ จะเรียกว่าอะไร นะครับหรือว่าภูมิธรรมเนี่ยรองนายกที่มาเป็นนายกจุดๆๆแทนเนี่ยจะเรียกตำแหน่งว่าอะไรคือต้องระบุชื่อไม่ระบุชื่อมา งง นะครับเพราะฉะนั้นไม่ไม่ผมว่าไม่น่ากังวลเรื่องเรื่องการออกข้อสอบที่ผ่านมานะครับเพราะว่า ถ้าเป็นการปฏิบัติราชการแทนเขาไม่กล้าเล่น ไม่กล้าเล่นเอ่อในเชิงแต่งโจทย์อะไรให้มันดูซับซ้อนอยู่แล้วนะเพราะว่ามันหมิ่นเหม่ต่อการเข้าใจผิดตีความผิดนะครับนี่แค่ผมอธิบายอีสไลด์หน้าเมื่อกี้นี่ยังงงเลยนะมัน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 งงอยู่แล้วด้วยตัวกฎหมาย นะครับ ถ้าเรื่องของตัวรักษาราชการแทนนะครับเนี่ยรักษาราชการแทนก็ ที่ออกมามีการ ออกแนววินิจฉัยซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับอย่างเช่นที่ผมทำลงเป็นคลิปสั้นอะลองดูในเพจก็ได้นะครับก็คือที่ ที่ถามว่ากรณีใดไม่ใช่การรักษาราชการแทนนะครับแล้วมันจะมีตัวเลือกหนึ่งที่บอกว่าเหมือนกับติดงานไปประชุมแล้วงานเยอะทำงานไม่ทันอันนี้ไม่ใช่รักษาราชการแทนแต่เป็นปฏิบัติราชการแทนก็คือการมอบอำนาจอย่างเงี้ยคือข้อสอบถ้าถามในเชิงวินิจฉัยจะมีแค่อีรักษาราชการแทนกับปฏิบัติราชการแทนแค่นั้นแหละ นะครับแต่ถ้าอีปฏิบัติหน้าที่แทนเนี่ยที่มันเกิดสุญญากาศทางการเมืองอะไรแบบนี้ครับ นะ ก็ไม่ไม่ไม่เคยออกแนววินิจฉัยเพราะว่ามันแต่งข้อสอบยาก นะครับก็จะเหมือนลอกข้อความทางกฎหมายมาเลยแล้วก็ถามเลยตรงๆว่าเรียกว่าอะไรนะแต่ถ้าโดยความเห็นผมหลังจากที่อ่านคำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญเต็มซึ่งคราวนี้มันค่อนข้างแปลกหลายๆอย่างระเบิดหลายลูกมัดรวมกันแล้วก็โยนไปทีเดียวระเบิดตุ้มเลยไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนอะไรแบบนี้นะครับ ผมเห็นว่านะคุณภูมิธรรมน่าจะเรียกว่าปฏิบัติหน้าที่แทน นะแต่ย้ำนะ มันเป็นความเห็นของผมคนเดียวคุณจะเชื่อไม่เชื่อก็ได้นะครับแต่ผมก็พยายามหา reference ที่เป็นในเชิงวิชาการอะ นะปกติมันต้องมีนะแต่คราวนี้ไม่มีคือเขาปล่อยเบอร์เพราะเขาก็คงเบอร์เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ หวังว่าคลิปตัวนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าไม่เป็นประโยชน์ก็ขอประทานโทษด้วยนะครับแล้วก็ เอ่ออย่างที่บอกมันก็มีข้อจำกัดหลายๆอย่างในชีวิตผมนะตอนนี้นะฮะก็พยายาม ทำให้ดีที่สุดนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามเนาะ ขอให้สอบผ่านทุกคนนะแล้วยังไงต่อวันนี้กูกูก็งง